รู้หรือไม่ครับอุณหภูมิของน้ำมีผลทำให้กลิ่นตัวของเราแรงขึ้นครับ หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมมันจะมีผลได้ยังไงน้ำร้อนกับน้ำเย็นเนี่ยเฉยๆนี่แหละ มันมีผลครับสำหรับใครที่เป็นคนชอบน้ำเย็นครับตัวนี้นะครับไม่ต้องกังวลครับการอาบน้ำเย็นนะครับนอกจากทำให้เรารู้สึกตื่นตัวแล้วครับบางทีก็ทำให้รู้สึกหนาวได้เหมือนกันแต่ข้อดีของเขานะครับก็คือความเย็นนะครับจะไม่ไปกระตุ้นทำให้ต่อมเหงื่อของเรานะครับหรือต่อมกลิ่นของเรานะครับมีการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับผมกลับกลายเป็นว่าจะทำให้อยู่ในระดับที่ลักษณะคือคงตัวนะครับจึงทำให้ว่ากลิ่นตัวหลังจากน้ำเย็นแล้วจะมีไม่แรงเท่าการอาบน้ำอุ่นนั่นเองครับส่วนการอาบน้ำอุ่นล่ะเมื่อไหร่ที่เราอาบน้ำอุ่นนะครับจะสังเกตได้ว่าเหมือนเราครับไปวิ่งออกกำลังกายความร้อนนะครับจะกระตุ้นทำให้ ต่อมต่างๆทั่วร่างกายนะครับก็มีการทำงานที่มากขึ้นนะครับเพื่อให้ร่างกายนะครับลดอุณหภูมิลงนั่นเองครับต่อมกลิ่นก็ทำงานไปพร้อมๆกันจึงมีการหลั่งกลิ่นออกมาพร้อมกับเหงื่อครับดังนั้นคนที่ชอบอาบน้ำอุ่นเป็นประจำครับจึงพบปัญหาหนึ่งที่ว่าหลังอาบน้ำสักพักหนึ่งกลิ่นตัวก็กลับมาแรงครับเร็วกว่าคนที่อาบน้ำเย็นนั่นเองครับ